อ่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนนั่งลงค่ะ ค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เราเจอกันในหน่วยการเรียนรู้นี้เนี่ยเป็น ชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมไมโครบิตเบื้องต้น แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ทำได้แล้วนะคะอ่ะทีนี้ในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยเปิดเครื่องแค่เครื่องเดียว เพราะว่าเราจะใช้กระบวนการการทำงานเป็นกลุ่มนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะก่อนอื่นเลยเราทบทวนเรื่องเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนชั่วโมงนี้จบนะนักเรียนก็จะ มีความสามารถมีทักษะในการเขียนโปรแกรมด้วยโค้ดโปรแกรมผ่านโปรแกรม Microbit อ่า Microbit นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเนื่องจากคุณครูจะให้นักเรียนทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนได้อีกอันหนึ่งก็คือกระบวนการทำงานเป็นทีม นะคะสามัคคีมีการแบ่งหน้าที่กันนะคะโดยที่งานที่คุณครูมอบหมายให้เนี่ยจะต้องมีกระบวนการคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะแล้วก็ผลงานที่ได้นะคะควรจะ สัมพันธ์กับการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ก่อนอื่นเลยเราจะทบทวนก่อนว่า Microbit นะคะเป็นการเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่เราใช้เขียนโปรแกรมเนาะ อันนี้คืออะไรคะลูก อ้าวหุ่นยนต์นะ ไหนแผงไมโครบิตอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นรางถ่าน อย่างที่ครูปุ้ยบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ แหล่งไฟฟ้าที่เคลื่อน ขยับเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ไปที่อื่นเนี่ยเราก็จะต้องใช้รางถ่านตรงนี้นะคะสำหรับการเก็บกระแสไฟฟ้าแล้วมันก็ต้องติดไปกับตัวไมแผงวงจรไมโครบิตด้วยนะคะสังเกตว่าหุ่นยนต์ก็จะเคลื่อนที่แล้วมันจะเคลื่อนที่ได้ยังไงมันก็ต้องเขียนอะไรคะ เขียนโค้ดลงไปบังคับให้ไมโครบิตสั่งการให้อุปกรณ์ทำงานตามโค้ดคำสั่งที่เราเขียนนะคะ อ่า อันนี้ก็นี่นะคะ เห็นไหมเราสามารถเขียนเป็นหุ่นยนต์ได้หลายแบบอันนี้เครื่องรดน้ำนี่นะคะสั่งให้น้ำอ่า ดูดน้ำไปมันก็ต้องมีโค้ดคำสั่งแน่นอนเกมก็ทำได้ อันนี้คุ้นๆไหมเกมเมื่อกี้เนี้ย เหมือนเกมลูกบอลใช่ไหมคะ กระเด้งแล้วเราก็เอานี้ไปบีบให้มันรองรับลูกบอลนะคะ ไมโครบิตทำอะไรได้มากกว่านี้อยู่ที่คิดอยู่ที่โค้ดนะคะ เพราะฉะนั้นคือนักเรียนจะต้องเขียนโปรแกรมลงไป อ้าว สัปดาห์ที่แล้ว คุณครูได้ทิ้งงานไว้ให้ให้นักเรียนจับกลุ่ม อันนี้นั่งตามกลุ่มแล้วเนาะ เพราะความรวดเร็วนะฮะ ให้นักเรียนไปคิดเขียนโปรแกรมง่ายๆ ภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต้องเขียนเสร็จแล้วนะคะ เป็นโปรแกรมที่เราคิดว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราจะใช้โปรแกรมนี้เพื่อเอาไปใช้ทำอะไรนะคะ เขียนขึ้นมาแบบง่ายๆนะคะ โดยคุณครูจะมีใบงานนะคะ คุณครูจะมีใบงานเป็นผังความคิดเป็นใบที่หนึ่ง นักเรียนต้องเขียนเป็นผังความคิดก่อนว่า นักเรียนมีรูปแบบความคิดในการเขียนโปรแกรมที่นักเรียนสร้างขึ้นมาเนี่ยอย่างไรนะคะ เขียนผ่านโปรแกรมเว็บไซต์อะไรนะคะ มีความสำคัญอย่างไร นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากการเขียนโปรแกรมมีอะไรบ้างนะคะ ผลการดำเนินงานการสร้างโปรแกรมวันนี้เป็นยังไง มีปัญหาก็ต้องเขียนปัญหามาให้คุณครู อุปสรรคแล้วเราผ่านมันไปได้อย่างไรนะคะ ต้องเขียนมาให้ครูด้วย แล้วออกมานำเสนอเนาะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ อ่า ทำได้ หนูก็กระปี้กระเป๋า <laughs> ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋านะ อ่ะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนมารับไปงาน แล้วก็รับอุปกรณ์ อ่ะ ขอตัวแทนค่ะ มา มา เสร็จแล้ว อ่ะ ตอนนี้เปิดขั้นตอนเริ่มต้นเลยคือ จริงๆเราจะทำอะไรสักอย่างนักเรียนควรจะต้องมีหลักการก่อนนะคะ คือเราจะต้องสืบค้นใช่ไหม เราจะต้องสืบค้นเกี่ยวกับโปรแกรมที่เราคิดว่าเราจะสร้างขึ้นมา ใช้อะไรคะ ถ้าเกิดว่ามีคุณครูอยู่ในห้อง เราก็จะปรึกษาคุณครูได้ใช่ไหมคะ แต่คุณครูล้มหายตายจากคุณครูไม่อยู่ เราต้องการความรู้ด่วนๆ เราก็จะต้องหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้อื่น ใช่ไหมฮะ อ่า นอกจากคุณครูเราหาความรู้ได้จากไหนอีก Google แล้วมีอะไรอีก YouTube เออใช่ถูกต้อง มีอะไรอีก ตำรา อ่า ได้ยินเสียงว่าตำรานะคะ ตำราความรู้เดี๋ยวนี้หนังสือมีเขียนเยอะแยะนะคะ อ่ะ ลงมือทำเลยนะคะ อ่า เขียนชื่อโปรแกรมลงไปก่อนว่าสนใจ เอาคุยกันด้วย คุยกันด้วย อ่า ในกลุ่มนี้เงียบเลย ทีนี้เราต้องแบ่งหน้าที่กันเนาะ แต่ตอนก่อนที่เราจะแบ่งปุ๊บ อ่า เข้า Google สืบค้นก่อนนะคะ อ่า ของเรา สนใจเกี่ยวกับโปรแกรมอะไรเอาเปิด Google ขึ้นมาก่อน สนใจทอยลูกเต๋าอ่าอ่าลองเข้า Google สิ โปรแกรมทอยลูกเต๋าอ่าโปรแกรมทอยลูกเต๋าลอง search ดูซิว่าโปรแกรมทอยลูกเต๋าเนี่ยมันมันมีลักษณะเป็นแบบไหนแล้วเขาเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างเนาะแล้วเสร็จปุ๊บ ลองไปสืบค้นเรื่องเกี่ยวกับโค้ดดูนะฮะ นะคะเออเจอเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้ได้ชื่อโปรแกรมแล้วมันก็ต้องมีส่วนประกอบอื่น เช่นเราจะเอาโปรแกรมนี้ไปทำอะไร ส่วนคนเขียนก็คือแบ่งหน้าที่กันนะคะว่าเขียนไงแต่สมาชิกในกลุ่มทั้ง สี่ถึงห้า คนนี้นะคะอ่าที่ครูแบ่งไว้ให้กลุ่มละ สี่ถึงห้า คนเนี่ยจะต้องรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมด้วยนะคะนักเรียนก็เหมือนนกเนาะ บางคนก็เหมือนปลาบางคนก็เหมือนเสือนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจงเข้าใจความแตกต่างของตัวเองนะเพื่อนบางคนอาจจะไม่ถนัดในการเขียนโปรแกรมใช่ไหมคะ อ่า เพื่อนบางคนอาจจะไม่ถนัดในการเขียนเอกสารนำเสนอก็ไม่ถนัด เพราะฉะนั้นคือคนเรามีความดีความสามารถต่างกันในตัวแต่ละคนเพราะฉะนั้นนักเรียนแบ่งหน้าที่กันตามความถนัดแต่ว่าทุกคนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ไม่ใช่ว่าตัวเองเขียนโปรแกรมไม่ได้แต่ตัวเองก็ไม่เรียนรู้ที่จะเขียนโปรแกรมเลยนะคะก็ต้องรู้ด้วยว่าเพื่อนเขียนโปรแกรมอย่างไรนะคะแล้วก็มีหลักการแนวคิดร่วมกันอย่างไร
ถ้าเราเอาอันนี้มาทำด้วยกันมันก็ได้
อ่ะอันนี้ได้ได้ชื่อโปรแกรมหรือยัง จะทำโปรแกรมอะไรคะ
กูเอาอันนี้ที่เยอะกว่า เพื่อน
โปรแกรมสุ่มตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยอ่าพอสุ่มแล้วปุ๊บมีอะไรขึ้นอีกไหม มีรูปหัวใจอันนี้คือมันคือการสุ่มเลขนะคะด้วยการอะไรคะ
เราตั้งให้ค่าเราตั้งค่า
เขย่า เนาะเป็นการเขย่าอ่าอันนี้น่าจะเอาใช้ทำอะไรก็ได้
วิธีตัวเลขที่สองได้เขียนประกอบการรวมกัน
โอเคเอาไว้ในการสุ่มหมายเลขเพื่อจะจับฉลากของขวัญเล่นเกมเนาะอ่าดีๆนะคะอ่ากลุ่มหนุ่มๆนี้เป็นอย่างไรคิดคิดได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
อาจจะทำโปรแกรมเกี่ยวกับอะไรนี่ถ้าจะคนเก่งเยอะนะคนเขียนโปรแกรมเก่งอยู่กลุ่มนี้
โปรแกรมเกี่ยวกับการสุ่มเลข
นำมาบวกกันครับ
เป็นการสุ่มเลขอันนี้ต่างจากกลุ่มนู้นเลยนะคะสุ่มเลขไม่พอเอามาบวกกัน เออโปรแกรมนี้น่าสนใจสุ่มด้วยการทำอะไรเอ่ย เขย่าหรือว่าการกดปุ่ม
กดปุ่มกดปุ่ม
เป็นการกดปุ่มเอาโอเคแล้วก็เอาเลขมา
บวกกัน
บวกมันมีทั้งบวกลบคูณและหารเนาะเลือกเอานะคะอ่าโอเคอ่าคิดได้แล้วลงมือเขียนเลยนะคะ อ่าปรึกษาหารือกันบ้างนะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่โปรแกรมเกือบเสร็จหมดแล้วนะคะ เพราะโปรแกรมเขียนไม่ยากเนาะ เพราะคุณครูให้เลือกใช้โปรแกรมแบบง่ายในระดับม สอง วันนี้เราจะเป็นนักโปรแกรมเมอร์น้อยๆคนหนึ่งนะคะ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้นักเรียนจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำได้นะคะ แล้วก็อนาคตใครสนใจที่จะศึกษาต่อนะคะ หรือว่าจะไปลองเขียนโค้ดใหม่ๆนะคะ ก็เป็นการต่อยอดในอนาคตนะคะ อ่า สังเกตเลยว่าอย่างเงี้ยมันคือการเขียนโค้ดบังคับให้อุปกรณ์ ไอ ที ทำงานตามที่เราต้องการ นะคะ อืม เฮ้ยอันนี้มันจะต้องเป็น ทดสอบโปรแกรมนี้มันจะต้องเป็นฐานความคิดที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะเออ เป็นแบบ เป็นแบบ ไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับทำได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้มันจะวนใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้ สมาชิกส่งมาครบแล้วแต่ว่าเวลายังพอเหลือในการเตรียมนำเสนอนะคะ มีกลุ่มสุ่มตัวเลขนะคะ มีโปรแกรมวัดอุณหภูมิ โปรแกรมสุ่มตัวเลขแล้วขึ้นชื่อนักเรียนโปรแกรมสุ่มเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยโปรแกรมทอยลูกเต๋า อ่า ตอนนี้คือหน้าจอมันอาจจะเล็กบนโปรเจคเตอร์คุณครูเล็กนะคะแต่ว่านักเรียนสามารถกดดูงานของเพื่อนๆได้ คอมเมนต์ด้วยข้อความสร้างสรรค์ให้กำลังใจ นะคะอ่าว่าเพื่อนเราเก่งจังเลยจุบุจุบุนะคะอ่าสัญลักษณ์หัวใจไปอ่าดีมากนะคะ คอมเมนต์ของตัวเองอ่าอย่าแกล้งเพื่อนนะคะตรงนี้มีคะแนนให้นะคะคะแนนของชิ้นงานคะแนนของกระบวนการแล้วก็จะมีในส่วนของคะแนน ความร่วมมือต่างๆซึ่งครูมีแบบประเมินแล้วแล้วตอนนี้คุณครูจำนักเรียนได้หมดแล้วนะคะว่าแต่ละคนมีทักษะอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูก็จะแอบให้คะแนนนักเรียนไปด้วยนะคะ ลองกดของเพื่อนดูมั้งยัง อืม
เก่งมากครับ
อย่างนี้ครูปุ้ยถามหน่อยถ้าเราสุ่มชื่อเพื่อนเสร็จปุ๊บ แล้วเราสามารถเขียนต่อว่าให้เป็นการบวกเลขสองเลขเลยได้ไหม มันคือเอาโค้ดของเพื่อนมาผสมกับของเราอย่างเงี้ย หมดเวลาการทำโปรแกรมตกใจตกใจ เดี๋ยวเราจะได้มานำเสนอแล้วก็สรุปอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ตอนท้ายครูมีแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ารู้แล้วอ่าโอเคมานะคะนำเสนอ เดี๋ยวจะต้องเอาตามความสมัครใจก่อนนะคะ ตามความสมัครใจนะคะ เก่งมาก อ้าวขออาสาสมัครกลุ่มแรกที่จะนำเสนอ โอ้โห ตายแล้วคุณพ่อมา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 อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มน้องแชมป์หน่อย
ครับ
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะดังละไม่ดังละอ่ะกลุ่มที่นำเสนอหนูอัพโปรแกรมลงแผงวงจรแล้วเนาะเอามาเสียบนะคะ เดี๋ยวมาเสียบข้างหน้านะคะไหนเมื่อกี้กลุ่มไหนที่ไม่มีแผงวงจรอันนึง เดี๋ยวพอกลุ่มนี้นำเสนอเสร็จเอาไปเซฟลงนะคะ แล้วมานำเสนออ่ะมายืนตรงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวขอขอไมค์นะ
สวัสดีครับ
เออ
กลุ่มผมอ่าทำโปร
ดูนะ
ทำโปรแกรมอ่าสุ่มตัวเลขนำมาบวกกันครับ
อืม
มีสมาชิกทั้งหมดสี่คนครับครับ ชื่อเด็กชายวรวิทย์ สิทธิ์ประเสริฐคนที่สองชื่อเด็กชายยอดสุนทรครับ คนที่สามชื่อเด็กชายธนากร คนที่สี่ชื่อเด็กชายสุภาวีครับ
อ่ะโปรแกรมสุ่มตัวเลข
ครับ
ใช้ยังไงลูก
อ่าขั้นตอนแรกกดไปที่ตัว A ครับ
อ่ะลองดูด้วยนะคะอ่ะได้หมายเลขเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ให้เพื่อนดูซิว่าระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์ใครบวกเลขเร็วกว่ากันเอากดเลขหนึ่งใหม่เอาดูนะทุกคนดูเลขอะไร
ได้ ตัวแรก ได้ตัวเลขชุดแรกออกมาครับ
อ่ะ ชุดแรกได้เลขห้าชุดแรกนี่คือหนูตั้งโปรแกรมไว้ว่าเลขอะไรถึงเลขอะไร
เลขศูนย์ถึงห้าสิบครับ
ศูนย์ถึงห้าสิบแสดงว่ามีถึงห้าสิบนะอ่ะต่อไปชุดที่สอง
ที่สองตัว B ครับ
กดบวกพร้อมกันหนึ่งสองสามง่ายไปขออีกทีนึงเลขอะไรสิบสี่ชุดที่สองคือกดบวกยี่สิบง่ายอ่าโอเคโปรแกรมที่ได้ทีนี้เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ฮัลโหลฮัลโหลเป็นการฝึกคิดเลขครับ
ฝึกคิดเลขพัฒนาด้านไหน
อ่า พัฒนาด้านสมองครับการ
มันดีต่อประเทศชาติอย่างไร
อ่า
เออ
คิดเลขเร็วครับ
เด็กฉลาดชาติจะ
เริญครับ
อ่ะปรบมืออ่ะโอเคนั่งที่ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งใบงานคุณครูนะ เดี๋ยวทำรายงานให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนบอกจะพัฒนาสมองนะคะ แล้วก็อ่ะถอดปากกา พัฒนาสมองนะคะ แล้วก็เด็กฉลาดชาติเจริญนะคะ ให้หันหน้ามาทางนี้น้องไนท์จ๋าหันหน้ามานี้นะคะ การฟังที่ดีนะคะ จะเป็นการเรียนรู้รับรู้นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเข้าไปนะคะ และเป็นการให้เกียรตินะคะ คนที่ออกมานำเสนอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังเนาะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคุณครูก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นักเรียนอีกครั้งนะคะ เสียงไมโครโฟนครูไม่ดังไปละ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ใช้เสียงดังหน่อยเนาะ
พวกเราจะมานำเสนอโปรแกรมสุ่มตัวเลขแล้วขึ้นชื่อนักเรียนค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดิฉันเด็กหญิงพลอยหนุใจค่ะ สอง เด็กหญิงกมลหทัยบุญมา สาม เด็กหญิงพรณพัฒน์จันทร์สิริไพบูลย์ สี่ เด็กหญิงกมลวรรณศรีเจาะ และ ห้า เด็กหญิงพัชรีพรปิ่นป้อม แต่วันนี้ไม่มาโรงเรียนค่ะ พวกเราจะมานำเสนอโปรแกรมสุ่มตัวเลขแล้วขึ้นชื่อนักเรียนค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนั้น เราก็ได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรม micro:bit จากครูปุ้ยในคาบชั่วโมงที่แล้วแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะมาแบ่งหน้าที่กันของสมาชิกภายในกลุ่มค่ะ ว่าใครเขียนโปรแกรม ใครทำใบงาน ใครเป็นคนนำเสนอค่ะ ซึ่งเราจะเขียนโปรแกรม micro:bit นี้ผ่านเว็บไซต์ makecode dot microbit dot org ค่ะ ซึ่งโปรแกรมของเราสุ่มตัวเลขแล้วขึ้นชื่อนักเรียน เขียนโค้ดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหา เพราะเราเชื่อว่าคุณครูหลาย ๆ ท่านคงจะเคยประสบปัญหาที่ถามคำถามแล้วนักเรียนเขินอายไม่กล้าตอบ ซึ่งถ้าเราใช้ตัว micro:bit ตัวนี้เขย่าก็จะขึ้นตัวเลขและชื่อนักเรียนให้สุ่มและตอบคำถามได้ค่ะ
อ่ะ สาธิตให้ดูหน่อย อ่ะเขย่าเป็นเลข เลขอะไรคะ
สาม
สามขึ้นชื่อใคร
ยงยุทธ
อ่ะเขย่าอีก
กอม
หนึ่งขึ้นชื่อใคร มันจะค้างแป๊บนึงเนาะ P L O Y อ่ะพลอย อ่ะโอเคต่อ
ซึ่งในระหว่างการทำเราก็ได้เกิดอุปสรรคปัญหานั่นก็คือ เราหาคำสั่งในการเขียนโปรแกรมบางตัวไม่เจอค่ะ เราจึงได้แก้ปัญหาโดยการสอบถามเพื่อนๆภายในกลุ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค เมื่อกี้บอกแล้วเนาะว่าเอาไปใช้ในการสุ่มเลขนะคะ สมองเหมือนกลุ่มแชมป์เลยแต่คนละรูปแบบกันเนาะ อ่าเสียงขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสุดท้าย อ่าทุกกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเตรียมส่งใบงานให้คุณครูด้วยนะคะ ส่งใบงานให้คุณครูด้วย อ่าตอนนี้นะคะ คุณครูเก็บงานนักเรียนเรียบร้อยแล้วอ่ะ อ่ารวบรวมนะคะ เขียนเรียบร้อยไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะตรวจนะคะ ตรวจแล้วก็มีค่าต่างของคะแนนนะคะ จะมีค่าต่างของคะแนนหมายความว่ากลุ่มไหนเขียนมาดีนะ อธิบายชัดเจนเห็นภาพถูกหลักขั้นตอนก็จะได้คะแนนดีกว่าเพื่อน แต่กลุ่มไหนทำยังไม่สมบูรณ์ คุณครูปุ้ยก็อาจจะคอมเมนต์ไป พอคอมเมนต์ไปปุ๊บเนี่ยก็จะให้นักเรียนได้ดูด้วยว่างานที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็อาจจะมีปรับปรุงแก้ไขในงานครั้งๆต่อไปเนาะ อ่ะ ทีนี้ ในตอนท้ายคาบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปก่อนว่า วันนี้สิ่งที่นักเรียนทำนะคะ คือนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น โดยที่เอามาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรา เห็นมีกลุ่มที่ชัดๆอยู่นะคะ ก็คือเรื่องปัญหาในชีวิตของเราบางทีเนี่ยเราก็แก้ด้วยการกระทำของมนุษย์ใช่ไหมคะ แต่บางอย่างเราก็มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือให้ชีวิตมนุษย์ของเรานั้นดีขึ้น นี่คือเป็นเป้าประสงค์ของคอมพิวเตอร์นะคะ อ่ะมีใครสงสัยจะถามอะไรคุณครูไหม ไม่มีเนาะ อ่ะมันก็น่าจะเกือบหมดเวลาพอดี อ่ะตอนนี้ส่งใบงาน ไม่มีถามเลยเหรอ สอนดีขนาดนั้นเลย เข้าใจดีทุกอย่าง เนาะ เข้าใจดี อ่ะส่งใบงานมา มามา เอาเก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์นะคะ อ่ะเก็บอุปกรณ์ อ่ะมาวางที่โต๊ะคุณครู ถอดอุปกรณ์ให้เรียบร้อย อ่ะชัตดาวน์เครื่อง ชัตดาวน์ก่อนนะคะ